Roblox เพิ่มกฎใหม่ ถ้าใส่เสื้อกางเกงขาสั้นหรือสิ่งที่โชว์ร่างกายเพียงเล็กน้อย จะถูกแบน ผมว่าช่วงนี้นะครับ หลายคนที่เล่น TikTok คงจะเจอแบบคลิปแบบนี้ ที่เขานะครับจะบอกว่า Roblox มีกฎใหม่ห้ามใส่กระโปรงหรือกางเกงขาสั้นนะครับ หรือสิ่งที่มันโชว์ร่างกายเพียงเล็กน้อยนั่นเอง ซึ่งตัวผมนะครับจะมาไขทุกอย่างให้ในคลิปนี้ อย่างแรกนะครับคือเราจะไม่ถูกแบนอย่างแน่นอน จากการ confirm ของคนคนหนึ่งในดิสแบดฟอร์มและหลักการทั่วไปของ Roblox นะครับ สมมุตินะครับถ้าเราซื้อเสื้อตัวหนึ่งมาในราคา 69 Robux และเสื้อตัวนั้นนะครับดันผิดกฎหลายๆคนก็จะกังวลว่าจะถูกแบน แต่ความจริงนะครับ Roblox จะไม่แบนคนซื้อเสื้อนะครับ และจะให้เงินคืนแทน ถ้าเสื้อตัวนั้นโดนลบนะครับ ผ่านตัวของกล่องจดหมายนะครับ แต่ถ้าจะเป็นคนที่โดนแบนจริงๆนะครับ จะเป็นคนที่ขายเสื้อนั่นแหละครับ ที่จะโดนแบนนะครับ ถ้าสร้างเสื้อที่ผิดกฎ และประเด็นต่อมานะครับ พวกเสื้อกางเกงขาสั้นกระโปรงขาสั้น หรือเสื้อที่มันโชว์ร่างกายเพียงเล็กน้อยนะครับ คือมันผิดกฎ Roblox จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับมันจะมีกฎนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องเสื้ออยู่อย่าง sexually suggestive avatar clothing item นะครับ แล้วมันผิดกฎไหม อันนี้ผมคิดว่ามันแล้วแต่มุมมองคนนะครับ แล้วก็อยู่ที่มุมมองของ Roblox ด้วยนะครับ แต่เสื้อพวกนี้นะครับก็ยังคงเกลื่อนใน Roblox เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันไม่ได้ผิดกฎนะครับ ถ้าเสื้อตัวนั้นไม่ได้โชว์เยอะนะครับ และก็ขึ้นอยู่กับตัวของ moderation หรือระบบตรวจจับของ Roblox ด้วย